สายตัวสายตัวดี ดี
สวยสวย ขุนหัวดิขุนเออ
สายตัวน้อง ลงมาลงมา
เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ลงมาลงมา
เรียบร้อย
ดี
โอ้
ตาดีตา
ตาเดต้า
ลงมาลงมาน้องช่วยกันลง
เมื่อกี้นี่
โบ้ลงด้วยโบ้
ที่ทุบนี่บอลหนึ่งคนน่ะ
บอลดิ
เฮ้ยท็อปดีท็อป
เออเก็บบอลไว้กับตัวเยอะๆเลยพ่อ
พี่ท็อปเล่นไปใช้แต่แรงไม่ต้องใช้สมองกองหลังอะ <laughs> เอาไปเอาไปแป๊บแป๊บแป๊บเพื่อนเจ็บอยู่
ต่อต่อเลยต่อเลย
ฮะ
เล่นเลยเล่นเลย
เคลียร์ดิไอ้ท็อปไอ้ท็อป เอ้ยไป เออ
มอไซค์ชนสิบล้อว่ะ
<laughs> เอ้ย
หน้าตวงนะ
มาแล้วมาแล้ว
หน้าตวงนะอัน
ต่อไปสีไหนเนี่ยสีเขียวปะ
ไป
อะ
ไป
เขียวแหละไอ้น้องเอาเหรียญไปโยนดิกับกับลุงนะกับลุงอะไปเอาเหรียญเหรียญเหรียญในนี้
เออ
เฮ้ยใครยิงวะเร็ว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 อันนั้นในสีชมพูนะสีชมพูไปปะ ใครยิงวะเนี่ย รับยิงเหรอ เฮ้ยสุดยอดว่ะ เร็วเร็วเร็วไปวิ่งไปจะหมดเวลาละไปไปไปนู่นนะไปหาลุงนะไป ถามถามอ่ะ เอ้ย เอ้ย
สามหนึ่ง
ปอ